การต่อสู้ของพี่น้องอาจเกิดขึ้นอีกครั้งโบรูโตะปะทะฮิมาวาริคู่ที่ห้าแล้วสำหรับศึกสายเลือดนี้จะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับศึกสายเลือดนะครับผมในโบรูโตะนะครับแล้วก็นารูโตะนะครับผมซึ่งก็จะเป็นศึกสายเลือดคู่ที่ห้าแล้วนั่นก็คือโบรูโตะแล้วก็ฮิมาวาริซึ่งหลายคนเนี่ยก็น่าจะรู้เหตุผลว่ามันจะเกิดศึกสายเลือดนี้ได้ยังไงนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วก็ถ้ากดกันแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยมันคาดการอะไรไม่ได้เลยนะครับผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวของฮิมาวารินะครับผมจะถูกเปลี่ยนความทรงจำหรือเปล่านะครับผมถ้าไม่ถูกก็ดีไปนะครับผมศึกนี้ก็จะไม่เกิดแต่ถ้าถูกเนี่ยก็คือเกิดศึกแน่นอนนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าฮิมาวาริเองเนี่ยก็ยังคงเป็นลูกนารูโตะแล้วก็เป็นลูกฮินาตะนะครับรวมถึงเป็นน้องคาวากิที่ถูกเปลี่ยนความทรงจำนะครับปกติเป็นน้องโบรูโตะใช่ไหมแน่นอนว่าเขาต้องมีความแค้นนะครับผมต่อโบรูโตะอยู่แล้วซึ่งถูกป่าวประกาศนะครับว่าเป็นบุคคลที่ทำร้ายหรือว่าฆ่าพ่อแม่ของเขานั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าก็ต้องอยากจะฝึกฝนตัวเองนะครับเพื่อสู้กับโบรูโตะอย่างแน่นอนทั้งทั้งที่ความจริงเนี่ยก็รู้กันดีกันอยู่นะครับว่าใครเป็นคนทำและโบรูโตะเป็นยังไงนะครับผมแน่นอนว่าเรื่องศึกสายเลือดของการต่อสู้ในโลกนินจาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่อดีตกาลและแต่มันก็ต่างเหตุต่างผลนะครับต่างกรรมต่างวาระกันไปซึ่งเหตุผลแรกหรือว่าคู่แรกเลยเนี่ยก็คือเซียนหกวิถีแล้วก็น้องชายของเขาอย่างฮามุระนะครับผมตัวของฮาโกโรโมะแล้วก็ฮามุระเนี่ยสู้กันคล้ายๆกับตัวของโบรูโตะเลยนะครับผมที่ทางด้านฮามุระเนี่ยรู้สึกว่าจะโดนควบคุมจิตใจจากแม่นะครับผมหรือว่าคางูยะนะครับก็เลยมาสู้กับฮาโกโรโมะนะครับอยู่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับแต่ก็โดนฮาโกโรโมะเนี่ยทำร้ายนะครับผมแล้วก็รักษาจนสติเนี่ยกลับมาเป็นปกติแล้วก็ร่วมกันนะครับผมช่วยกันต่อสู้กับแม่นั่นเองซึ่งนี่ก็คือคู่แรกเลยนะที่พี่น้องทะเลาะกันนะครับส่วนคู่ที่สองเนี่ยก็ตามมาติดๆนั่นก็คือลูกของฮาโกโรโมะนะครับหรือว่าเซียนหกวิถีนะครับอย่างอินดาแล้วก็อาชูรานั่นเองนะครับผมซึ่งสองคนนี้เนี่ยเดิมทีเป็นพี่น้องที่รักกันมากเลยนะครับผมก็จะคล้ายๆกับโบรูโตะอีกนั่นแหละที่รักฮิมาวาริมากๆนะครับผมแต่เนื่องด้วยความต่างชั้นนะครับของฝีมือแล้วก็พลังนะครับผมทำให้ตัวของอินดาเนี่ยเริ่มที่จะรู้สึกห่างเหินนะครับผมกับตัวของอาชูราซึ่งบวกกับการที่ตัวของเซสึดำเนี่ยมันมาสวมเขาให้กับอินดาด้วยนะครับผมหรือว่ามาปั่นประสาทอินดานั่นเองนะครับผมติดปั่นไงติดแบบว่าชงนะครับผมทำให้ตัวของอินดานั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะยึดติดนะครับผมกับเรื่องพละกำลังแล้วก็เรื่องวิชามากนะครับมันก็เลยทำให้แข่งกันนะครับผมแต่อินดาดูแล้วช่วงแรกๆก็ไม่ได้คิดที่จะแข่งอะไรกับอาชูรานะครับเพราะว่าฝีมือมันต่างชั้นจนกระทั่งมาถึงในช่วงที่เลือกนะครับที่ใครจะมาเป็นผู้นำลัทธินะครับของเซียนหกวิถีนั่นก็คือนินชูนะครับผมสรุปแล้วเนี่ยมันเป็นทางด้านอาชูรานะครับที่ถูกรับเลือกเพราะว่าได้ทำภารกิจสำเร็จลุล่วงนะครับซึ่งอินดาก็ ทำสำเร็จนะครับแต่รูปแบบของอินดาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแย่นะครับแต่ของอาชูล่าเนี่ยผลตอบรับมันค่อนข้างที่จะดีนั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้อินดานะตอนนั้นเนี่ยสูญเสียนะครับความเชื่อมั่นไปหมดแล้วก็กลับมาสู้กับน้องนะครับแล้วก็แพ้น้องไปนะครับผมในที่สุดออกไปตั้งลัทธิตัวเองแล้วก็กลับมาสู้ใหม่นะครับผมหลายยุคหลายสมัยมากๆนะครับอันนี้เนี่ยคือคู่ที่สองนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นมหากาพย์เลยก็ว่าได้คู่ที่สามเนี่ยก็จะเป็นคู่เนจิแล้วก็ฮินาตะนะครับนั่นก็คือรุ่นแม่ของโบรูโตะนั่นเองนะครับคู่นี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นการทะเลาะกันนะครับภายในระหว่างตระกูลนะครับที่เนจิเนี่ยมองว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยก็แข็งแกร่งนะกว่าฮินาตะอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นการต่อสู้ที่อยู่ในการสอบจูนินด้วยนะครับผมก็เลยดูเหมือนว่าจะเป็นการต่อสู้ที่ไม่ได้หมายเอาชีวิตอะไรมากแต่เนจิเนี่ยคือกะเอาชีวิตอยู่แล้วนะครับผมแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นศึกพี่น้องจริงๆนะครับเพราะว่าฮินาตะเนี่ยนับถือเนจิเป็นพี่ชายนะครับผมแต่สุดท้ายเนี่ยก็เข้ากันได้ดีนะครับเพราะว่าพอเนจิรู้เรื่องนะครับว่าพ่อของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ถูกฆ่านะครับและถูกส่งไปแทนพ่อของฮินาตะนะครับแต่เป็นตัวของพ่อเนจิเองนะครับที่ยอมไปเองก็เลยทำให้ตัวของเนจิเนี่ยก็กลับมาเป็นผู้เป็นคนนะครับแล้วก็เป็นพี่ชายที่แสนดีของฮินาตะนะครับคอยช่วยเหลืออะไรแบบนี้เหมือนเดิมนะครับคู่นี้ก็เลยดูแบบ soft ๆนะครับและคู่สุดท้ายคือไฮไลท์เลยนะครับนั่นคือคู่ของซาสึเกะแล้วก็อิทาจินั่นเองนะครับคู่นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นความเข้าใจผิดของซาสึเกะนะครับผมซึ่งก็ได้รับรู้ในภายหลังนะครับแต่ณตอนนั้นเนี่ยคือมันมีแต่ความแค้นใช่ไหมแค้นที่อิทาจิเนี่ยฆ่าล้างบางตระกูลตัวเองนะครับรวมถึงพ่อแม่ด้วยนะครับก็ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้รับพลังนะครับแล้วก็ไปแก้แค้นอิทาจินะครับและแน่นอนว่าก็ได้มีการต่อสู้กันเนาะแต่ณตอนนั้นเนี่ยดูเหมือนซาสึเกะเนี่ยจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบซะด้วยซ้ำนะครับผมเนื่องด้วยอิทาจิเองเนี่ยก็มีอาการป่วยนะครับผมมาตั้งนานแล้วก็เลยทำให้อิทาจิเนี่ยอ่อนแรงลงมากนะครับแล้วก็จบด้วยการต่อสู้นั้นเนี่ยซาสึเกะรอดนะครับอิทาจิเนี่ยตายนะครับผมซึ่งก็เลยทำให้ณตอนนั้นเนี่ยซาสึเกะถูกมองว่าฆ่าอิทาจิได้นั่นเองนะครับผมมันก็เลยทำให้ซาสึเกะเนี่ยก็นึกว่าตัวเองล้างแค้นได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมแต่พอมารู้ความจริงจากโอบิโตะนะครับผมแล้วก็ได้มารู้ความจริงจากดันโซอีกนะครับก็ทำให้ซาสึเกะเนี่ยปิ๊งไอเดียเลยนะครับ <laughs> ว่าตัวเองเนี่ยฆ่าพี่ชายที่แสนดีลงไปให้ซะแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นคู่พี่น้องที่ต่อสู้กันได้มันมากๆนะครับผมแล้วก็ตาตึงใจคนดูหลายๆคนซึ่งเราไม่ต้องบอกเหตุผลเนาะว่าทำไมตัวของซาสึเกะเนี่ยถึงได้รู้นะครับว่าอิทาจิเนี่ยเป็นพี่ชายที่แสนดียังไงนะครับรู้เหตุผลนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วแหละว่าเหตุผลที่อิทาจิต้องทำแบบนั้นคืออะไรนะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่ณตอนนั้นเนี่ยจนมาถึงตอนนี้ก็แทบจะไม่มีพี่น้องคู่ไหนเนี่ยสู้กันแบบจริงๆจังๆแล้วนะครับผมจนมาถึงใน ณปัจจุบันนี้นะครับที่มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอย่างมากเลยนะครับที่โบรูโตะเนี่ยจะได้สู้กับตัวของฮิมาวารินะครับเพราะเนื่องด้วยตัวของฮิมาวาริเนี่ยอาจมีความเป็นไปได้ที่จะถูกเปลี่ยนความทรงจำและเข้าใจผิดนะครับเพื่อที่จะมาสู้กับโบรูโตะซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนหลายๆคู่ที่ผ่านมานะครับที่เกิดจากอ่ะโดนควบคุมบ้างนะครับเข้าใจผิดบ้างนะครับน้อยเนื้อต่ำใจบ้างอะไรแบบนี้นะครับก็ได้มาสู้กันนั่นเองนะครับและการต่อสู้ของพี่น้องแต่ละคู่นะครับก็จะมีจุดเชื่อมโยงที่เหมือนกันอยู่หนึ่งจุดตรงที่ว่าก็จะมีอยู่หนึ่งคนนะครับที่ไม่ค่อยอยากจะสู้กับพี่น้องสักเท่าไหร่นะครับผมก็จะไม่เป็นพี่ก็เป็นน้องเนี่ยแหละครับผมก็แต่ละคู่ก็จะเห็นว่าฮากุโรโมะก็ไม่อยากจะสู้กับน้องใช่ไหมส่วนอาชูล่าเองก็ไม่อยากจะสู้กับพี่ก็คืออินดาส่วนทางด้านเนจิแล้วก็ฮินาตะเองฮินาตะเขาก็ไม่ได้อยากจะสู้กับเนจิสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ทางด้านตัวของอิทาจิกับซาสึเกะเองก็เช่นกันแต่เนื่องด้วยสถานการณ์ในของแต่ละคนเนี่ยมันบีบบังคับนะครับก็เลยต้องสู้นั่นเองเหมือนกับคู่ของโบรูโตะแล้วก็ฮิมาวารินะครับที่โบรูโตะเนี่ยผมก็เชื่อว่าเขาจะไม่ทำร้ายน้องนะครับแล้วก็ไม่อยากจะสู้ด้วยนะครับแต่เนื่องด้วยสถานการณ์นะครับผมจากการที่เขาเนี่ยถูกมองว่าเป็นบุคคลที่ทำร้ายพ่อนะครับของฮิมาวารินะครับหรือว่านารูโตะเนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้องปกป้องตัวเองนะครับก็คือต้องสู้นั่นเองแต่ผมมองว่าโบรูโตะก็อาจจะไม่ได้แบบว่าถึงขั้นที่ว่าอาฆาตมาตร้ายนะครับผมอะไรต่อฮิมาวาริก็ได้นะครับผมมันก็จะเหมือนกับคู่ที่เราพูดไปเมื่อผ่านๆมานะครับเราจะเห็นว่าคนที่มันไม่อยากจะสู้อ่ะมันก็ไม่ได้คิดที่จะเอาชีวิตอยู่แล้วนะครับแค่มีจุดประสงค์ที่ป้องกันตัวเองนะครับผมบางคนก็อาจจะอยากจะเรียกสติของน้องหรือว่าพี่นะครับผมส่วนบางคนเนี่ยก็อาจจะอยากให้น้องเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็อยากจะส่งเสริมให้น้องเนี่ยแข็งแกร่งนะครับก็แล้วแต่เหตุผลของแต่ละคนนะครับผมและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับการต่อสู้ของโบรูโตะแล้วก็ฮิมาวารินะครับผมคิดว่าโบรูโตะแล้วก็ฮิมาวาริเนี่ยจะได้สู้กันในรูปแบบไหนนะครับและโบรูโตะเนี่ยจะมีความรู้สึกยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปเว้ย